ความกลัวนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะกำลังเผชิญอยู่นะคะ หลุดพ้นจากความกลัวนะคะ หนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อสิบแปด ในความรักนั้นไม่มีความกลัว แต่ความกลัวที่สมบูรณ์นั้นก็ได้ขจัด เอ่อ ความรักที่สมบูรณ์นั้นก็ได้ขจัดความกลัวเสีย เพราะความกลัวเข้ากับการลงโทษ และผู้ที่มีความกลัวก็ยังไม่มีความรักที่สมบูรณ์นะคะ อยู่ในหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อสิบแปด ตามธรรมดาแล้ว เรามักจะดำเนินในความเชื่อไปได้ดี เรามั่นใจว่าพระเจ้ารักเรา และไว้วางใจในพระองค์ แต่ในทันใดนั้น มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น เพื่อโจมตีเรา สิ่งที่เป็นตัวขโมยความเชื่อที่ใหญ่เบิ้มเลยนะคะ ที่สุดคือสถานการณ์แวดล้อม คือเหตุการณ์เลวร้ายต่างๆที่เกิดขึ้นอยู่รอบๆตัวเรา เราไม่ค่อยมีปัญหาที่จะเชื่อว่าพระเจ้ารักเราเท่าไหร่นัก จนกระทั่งมันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างนะคะ เกิดขึ้นที่ทำให้ดูเหมือนว่าพระเจ้าไม่รักเราหรือเปล่านะ จากนั้นผีมารซาตานก็จะแทรกเข้ามาพร้อมกับความกลัว และความรู้สึกตำหนิตัวเอง เพื่อจะแยกเราออกไปจากสิ่งเดียวที่ทำให้เราเป็นไทได้ ก็คือความรักของพระเจ้า เราอาจจะมีคำถามว่าทำไมถึงมีเรื่องนี้เกิดขึ้นได้ล่ะ มารถาม เราเคยคิดว่าพระเจ้ารักเรา แล้วทำไมอ่ะ เรื่องร้ายๆถึงเกิดขึ้นกับคนอย่างเจ้าได้ นี่ มารซาตานอาจจะป้อนคำถามมาแบบนี้นะคะ สงสัยเจ้าต้องไปทำอะไรที่ไม่ดีมาละสิ พระเจ้าถึงได้โกรธเจ้าขนาดนี้น่ะ แล้วคุณนะคะ ก็สูญเสียความรู้สึกมั่นใจต่อพระพักตร์ของพระเจ้าไป ถ้าเราไม่มั่นใจ เราจะบังคับให้ตัวเองมั่นใจมันก็ไม่ได้ คุณจะเต็มไปด้วยความมั่นใจหรือเต็มไปด้วยความเชื่อไม่ได้ ถ้าคุณไม่รู้ว่าพระเจ้าทรงรักคุณ และถ้าคุณยอมรับความกลัวและการตำหนิตนเองที่มารซาตานใส่เข้ามาในความคิด คุณก็จะไม่รู้ว่าพระเจ้ารักคุณแค่ไหน พระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อสิบแปดกล่าวไว้อย่างทรงพลังว่า ด้วยว่าความรักอันสมบูรณ์ก็ขจัดความกลัวไปจนหมดสิ้น ข้าพเจ้าภาวนาข้อพระคัมภีร์นี้อยู่หลายครั้ง พยายามที่จะทำความเข้าใจถึงความหมาย ในที่สุดวันหนึ่ง พระเจ้าก็เปิดเผยความหมาย ภายใน วิญญาณของข้าพเจ้า ความรักอันสมบูรณ์ขจัดความกลัวออกไปได้ พระเจ้าคือความรักที่สมบูรณ์แบบนั้น และถ้าคุณรู้ว่าความรักที่พระเจ้ามีต่อคุณนั้นสมบูรณ์แบบเพียงใด ก็จะไม่มีสิ่งไหนเลยอีกแล้วในโลกที่จะทำให้คุณกลัวได้อีก เป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะมีความกลัว ถ้าเราได้รับการเปิดเผยให้เห็นถึงความรักที่พระเจ้าทรงมีต่อเรา เป็นการส่วนตัว เป็นไปไม่ได้ที่เราจะกลัวความล้มเหลว ถ้าเรารู้ว่าพระเจ้ารักเรา เราจะไม่มีวันล้มเหลวแน่นอน ถ้าเราพึ่งพาในพระเจ้า ทางเดียวที่จะทำให้เราล้มเหลวก็คือ เมื่อเราพึ่งพาในตัวเองค่ะ เมื่อมนุษย์พึ่งพาในตัวเอง ถ้าคุณรู้ว่าพระเจ้าทรงรักคุณ คุณจะไม่มีวันกลัวว่าจะล้มเหลว ถ้าคุณรู้ว่าพระเจ้ารักคุณ คุณจะไม่มีวันกลัวการไม่ยอมรับของมนุษย์คนอื่นๆ ความรักของพระเจ้านั้นมีพลังมาก จนสามารถครอบคลุมทุกสิ่งทุกอย่างได้ คุณคิดว่าพระเจ้าองค์เดียวกันที่ช่วยไถ่คุณให้รอดและปลดปล่อยคุณให้เป็นไทย แล้วจะทรงปรับโทษคุณอย่างนั้นหรือ ซาตานนั่นแหละ ที่เป็นผู้กล่าวโทษ ส่วนพระเจ้านั้น พระองค์ทรงเตือนให้คุณรู้ถึงบาปที่มีอยู่ในชีวิต และพระองค์จะทรงสำแดงให้คุณพบกับทางออก ส่วนมารซาตาน มันจะทำหน้าที่อย่างนี้ก็คือมันจะกล่าวโทษคุณ แล้วบอกว่าไม่มีทางแก้ไขได้อีกแล้วนะคะ พระคัมภีร์ฉบับขยายความ แปลพระคำข้อนี้ไว้ว่า ไม่มีความกลัวอยู่ในความรัก ความรู้สึกหวาดหวั่นไม่ได้ดำรงอยู่ แต่ความรักที่เติบโตเต็มที่หรือครบถ้วนสมบูรณ์แบบนั้นนะคะ ได้ขับไล่ความกลัวออกพ้นประตูไป และขจัดร่องรอยแห่งความสยองทุกอย่างออกไปหมด เพราะความกลัวนั้นเอาความคิดเรื่องการลงโทษติดตัวมาด้วย ดังนั้นผู้ที่ยังมีความกลัวอยู่ ก็ยังไม่ได้บรรลุถึงความรักที่เป็นผู้ใหญ่อย่างเต็มที่แล้วนะคะ ก็คือหมายถึงยังไม่ได้เติบโตจนถึงภาวะความรักอันสมบูรณ์แบบนั่นเอง หลายคนคิดว่าข้อพระคัมภีร์ตอนเนี้ยหมายความว่าถ้าคุณรักฉันมากพอ คุณก็จะไม่รู้สึกกลัวฉันอีกต่อไป และถ้าคุณรักใครสักคนมากพอ ความกลัวก็จะออกไปจากชีวิตคุณ แต่นั่นไม่ใช่ความหมายของพระคัมภีร์ตอนนี้ พระคัมภีร์ตอนนี้หมายความว่า ถ้าคุณยอมให้พระเจ้ารักคุณ คุณก็จะไม่ต้องกลัวอีกต่อไป คุณต้องยอมก่อนนะคะ คุณต้องยอมให้พระเจ้ารักคุณ ถ้าคุณไม่ต้องการที่จะมีความกลัวอยู่ในชีวิตอีกต่อไป จงรับเอาความรักของพระเจ้านั้นไว้เสีย เดี๋ยวนี้เลยนะคะ ด้วยความเชื่อ เชิญรับเอาเถิด จงไขว่คว้าออกไปด้วยความเชื่อ รับเอาความรักทั้งหมดของพระเจ้าเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ หลังจากที่ พระเจ้าประทานการสำแดงแก่ข้าพเจ้าในเรื่องความรักขจัดความกลัวนี้แล้ว ข้าพเจ้ามีเหตุการณ์ที่ต้องนำบทเรียนนี้ไปใช้ในทันที ตอนนั้นเรามีปัญหากับรถยนต์ของเรามาระยะหนึ่ง เราคิดว่าคงเป็นเพราะสายพานมันหมดอายุแล้ว รถเราจะต้องใช้สายพานเส้นใหญ่ ถ้ามันหมดอายุจริง แล้วต้องเปลี่ยนใหม่ คงใช้เงินราวๆ สี่ร้อยถึงห้าร้อย เหรียญเลยทีเดียว ซึ่งตอนนั้นเราในครอบครัวก็ไม่มีเงินพอ จึงคิดว่า ทนใช้อย่างนั้นไปพลางๆก่อน ในเช้าวันนั้น พระเจ้าทรงตรัสหนุนในใจว่า เจ้ารู้ไหม ขอให้เจ้าแสดงความรักต่อเราตลอดวันนี้ และยอมให้เรารักเจ้า ไม่ต้องทำอะไรอื่นอีก เจ้าไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนแห่งความเชื่อ สิ่งที่เจ้าต้องทำก็คือ ขอให้สำแดงความรักต่อเรา และยอมให้เรารักเจ้าตลอดเวลา จงยอมให้เรารักเจ้าเถิด ดังนั้น ข้าพเจ้าจึงเดินไปรอบๆบ้าน เสริมสร้างตัวเองขึ้นในความเชื่ออันบริสุทธิ์ ร้องตะโกนและประดิษฐ์เพลงใหม่ๆนะคะ แต่งเพลงบทใหม่ สรรเสริญพระเจ้าอย่างมีความสุข และในทันใดนั้น ข้าพเจ้าก็ได้ยินเสียงของ นะคะ คนรักของข้าพเจ้าดังมาจากข้างในโรงจอดรถ ที่จริงเขาออกไปทำงานเมื่อ สี่สิบห้า นาทีก่อนหน้านี้ แต่แล้วทำไมจู่ๆถึงกลับมาอยู่ที่โรงรถได้ล่ะ เขาเปิดประตูบ้านเข้ามาพร้อมกับพูดว่า ที่รัก เข้าเกียร์อื่นนะคะ ผมเข้าเกียร์อื่นไม่ได้ เลยนอกจากเกียร์หนึ่ง เลยต้องขับกลับมาไง ข้าพเจ้าปิดประตูบ้าน แล้วก็เริ่มหัวเราะออกมา ข้าพเจ้าไม่ได้ตัดสินใจที่จะหัวเราะ มันออกมาเอง มันล้นออกมาจากวิญญาณของข้าพเจ้า และพระเจ้าทรงสำแดงให้รู้ว่า มันเป็นเพราะ ข้าพเจ้ายอมให้พระองค์รักข้าพเจ้าตลอดเช้านี้ ข้าพเจ้าจึงสามารถที่จะหัวเราะได้ การที่คุณยอมให้พระเจ้ารักคุณนั้น เป็นการเปิดประตูให้ความเชื่อทำงานในชีวิตของคุณได้ ข้าพเจ้าหัวเราะออกมาด้วยความเชื่อ อับราฮัมก็หัวเราะได้ด้วยความเชื่อ เมื่อพระเจ้าเสด็จมาหาท่าน และแจ้งท่านว่าท่านจะได้ลูกชาย ท่านก็หัวเราะกล่าวว่าสรรเสริญพระเจ้า ข้าพระองค์เชื่อ ส่วนซารานั้นหัวเราะด้วยความสงสัยค่ะ และก็ไม่เชื่อ พี่น้องเห็นไหมคะ การหัวเราะจะมีสองแบบเลยนะคะ อับราฮัมหัวเราะด้วยความเชื่อ แต่ซาราหัวเราะด้วยความสงสัยและไม่เชื่อ และพระเจ้าก็ได้เตือนเธอ แต่พระองค์ไม่ได้เตือนอับราฮัมที่ท่านหัวเราะ เพราะมันเป็นการหัวเราะด้วยความเชื่อ เมื่อมารเข้ามาต่อต้านคุณ โดยการพยายามทำอะไรบางอย่างที่ดูพิกลและโง่เขลา และคุณรู้จักพระเจ้าของคุณดีพอ คุณจึงไม่รู้สึกกลัว คุณจะหัวเราะมันออกมาด้วยความเชื่อ เพราะคุณรู้ว่าพระเจ้าทรงรักคุณ และพระองค์จะทรงปกป้องคุ้มครองคุณ ดังนั้นเมื่อข้าพเจ้าหัวเราะเรื่องสายพานรถของเรา พระเจ้าจึงได้ตรัสในใจด้วยเสียงอันแผ่วเบาและหนักแน่น และทรงอำนาจ พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าสามครั้งว่า ถ้าเจ้าปฏิบัติตน ต่อเราอย่างนี้ เราจะไม่ทำให้เจ้าผิดหวังเลย เสียงนั้นราวกับจะดังก้องเข้าไปทั่วทั้งบ้าน เราจะไม่ทำให้เจ้าผิดหวังเลยลูกรัก ถ้าคุณยอมพึ่งพาในพระเจ้าและยอมจำนนให้พระองค์ทรงรักคุณ แล้วคุณก็รักพระองค์ คุณก็ไม่จำเป็นจะต้องกังวลเรื่องความพยายามที่จะมีความเชื่ออีกต่อไป เพียงแต่ยอมให้พระเจ้ารักคุณ แล้วคุณก็รักพระองค์ แล้วพระองค์ก็จะทรงกระทำให้สำเร็จเอง ความรักของพระเจ้าจะล้นไหลออกจากภายในตัวคุณ และขับไล่ความกลัวทั้งสิ้นออกไป พี่น้อง พระเจ้าทรงรักคุณ และถ้ามีความรัก ความกลัวมันจะอยู่ไม่ได้ค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ